น้องสนใจติดตามข่าวสารการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครมากน้อยแค่ไหนคะ
อ๋อก็สนใจนะคะพอดีว่าทางมหาลัยอย่างเงี้ยค่ะเพิ่งมีงานแบบว่าเกี่ยวกับเสวนาผู้ว่าไปเราก็แบบว่าเออได้มาฟังการเสวนาบ้างอะไรอย่างงี้ค่ะแล้วก็แบบติดตามทางสื่อโซเชียลออนไลน์สำหรับตัวเราก็คงจะเลือกเป็นนโยบายอะค่ะเพราะว่าแบบ อย่างนโยบายอย่างเงี้ยค่ะเหมือนแบบว่าสมมติเวลาที่เขาออกมาค่ะเขาต้องนึกถึงแบบว่า เออสภาพสังคมหรือว่าประชาชนเป็นส่วนใหญ่ก่อนใช่ไหมคะก่อนจะออกนโยบายซึ่งเราเป็นคนเลือกเขาเข้ามาค่ะเราก็คงจะมองที่นโยบายของเขามากกว่าจุดยืนทางการเมืองก่อนเป็นอันดับแรกค่ะถ้ามีสิทธิ์เลือกตั้งใช่ไหมคะจะไปเลือกตั้ง
ทีนี้ค่ะคิดว่าพลังคนรุ่นใหม่เนี่ยจะเป็นเสียงที่กำหนดตัวผู้ว่ากรุงเทพมหานครหรือเปล่าคะ
อ๋อเป็นอยู่แล้วค่ะเพราะแบบเรามองว่าแบบสมัยนี้ใช่ไหมคะคนออกแบบว่าเรียกว่าอะไรอ่ะเออสนใจเรื่องการเมืองมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แบบเราก็มองว่า ตัวคนรุ่นใหม่อะค่ะน่าจะเป็นแบบว่าตัวกำหนดอยู่แล้วค่ะ
ในฐานะที่เป็นคนรุ่นใหม่อยากจะให้ทางผู้ว่ากรุงเทพมหานครแก้ไขจุดไหนของกรุงเทพบ้าง
โอ้สำหรับเราใช่ไหมคะจากก้าวออกจากบ้านอย่างเงี้ยก็จะเห็นแบบคนที่แบบไร้บ้านนะคะพวก homeless อย่างเงี้ยเยอะมากเราก็เลยมองว่าเออแบบอย่างช่วงโควิดอย่างเงี้ยยุคอย่างเงี้ยคือเขาก็เหมือนไม่มีที่ไปเลยอ่ะเพราะว่าแบบมีทั้งโรคติดต่ออะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเออถ้าแบบเขาเข้ามาแก้ปัญหาตรงเรื่องแบบ homeless ได้ก็คงจะดีมากๆคิดว่าสอดคล้องค่ะเพราะว่าสมมติถ้าแบบการเลือกเข้ามาของเอ่อผู้ว่าคนปัจจุบันถ้าดีก็คงจะสอดคล้องกับในอนาคตว่าเออเราควรจะเลือกใครหรือว่าเลือกคนที่มีแนวคิดหรือแง่คิดแบบไหนเข้ามาแบบบริหารอะไร
ค่ะ ชื่นชอบผู้สมัครคนไหนมากที่สุดคะเพราะอะไร
ชอบ คุณชัชชาติค่ะเพราะว่าเรามองเอ่อวิสัยทัศน์หรือแนวคิดแล้วอีกอย่างแบบว่าการเข้าถึงคนนะคะคนในสังคมเราดูว่าแบบเออดูจากแบบข่าวที่เห็นเขาก็คือเขาแบบไปลงพื้นที่หรือว่าไปดูอะไรที่มันอยู่กับประชาชนจริงๆอะค่ะเราก็เลยรู้สึกว่า เออเราคงจะเลือกคนนี้ถ้ามาเป็นคนที่ดูแลตัวเราหรือคนในสังคมเรา
ถ้ารอบนี้สนใจมากเลยครับผม
จากตรงไหนยังไงบ้าง
ก็หลักๆสนใจคืออ่าหนึ่งดูว่าใครเป็นแคนดิเดตนายกเอ้ยโทษทีครับอ่าผู้ว่าในครั้งนี้ใช่รวมถึงอ่านโยบายของแต่ละท่าน
จะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งในครั้งนี้ไหมคะ
ไปครับผมผมมองว่าน่าจะเป็นนโยบายแล้วก็ผลงาน ครับผม
ค่ะคิดว่าอยากจะให้ผู้ว่ากรุงเทพมหานครแก้ตรงไหนของกรุงเทพบ้างคะปัญหาที่เกิดขึ้น
อ๋อหนึ่งเลยผมมองว่าอ่าหลักๆอะเรื่องขยะเรื่องน้ำท่วมเรื่องรถติดผมมองว่าถ้าในครั้งเนี้ย มองว่าคนรุ่นใหม่น่าจะมีเขาเรียกว่าจุดเปลี่ยนของการเลือกตั้งกรุงเทพผู้ว่ากรุงเทพในครั้งนี้แน่นอนครับผม
ค่ะการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพครั้งนี้จะสำคัญสอดคล้องกับการเลือกตั้งทั่วไปที่จะเกิดขึ้นครั้งหน้าไหมคะ
ถ้ามองกันจริงๆแล้วผมมองว่าไงสอดคล้องแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเพราะว่า ผู้ผู้สมัครหลายๆท่านก็มาจากพรรคการเมือง
ชื่นชอบผู้สมัครคนไหนเป็นพิเศษไหมคะเพราะ
ทำงานทำงานทำงานครับ
พร้อมนะคะ สนใจติดตามข่าวสารการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครหรือเปล่าคะจากไหนบ้าง
ก็มีทางทีวีเลยค่ะ แล้วก็ Facebook บ้างอะไรเงี้ยค่ะ Twitter ส่วน
ค่ะ จะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งไหมคะ
ใช้แน่นอนค่ะ ถ้ามีสิทธิ์ก็จะไปใช้แน่นอนค่ะ
จะเลือกผู้ว่ากรุงเทพมหานครจากอะไรคะ จากจุดยืนทางการเมือง หรือนโยบายเพื่อคนกรุงเทพและผลงานคะ
คิดว่าทั้งคู่อะค่ะสำคัญพอกันแต่คิดว่านโยบายเนี่ยเป็นตัวสำคัญที่สุดค่ะ
อยากจะให้ผู้ว่ากรุงเทพมหานครคนใหม่เนี่ยแก้ไขปัญหาอะไรของกรุงเทพคะ
คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของความเหลื่อมล้ำกับเรื่องของการศึกษาค่ะ
คิดว่าพลังคนรุ่นใหม่เนี่ยจะเป็นเสียงที่กำหนดตัวผู้ว่ากรุงเทพมหานครครั้งนี้ไหม
เป็นค่ะ เพราะว่าเหมือนในปัจจุบันเนี่ยคนรุ่นใหม่ก็คือเป็นตัวขับเคลื่อนสำคัญของชาติชอบท่านชัชชาติค่ะ เพราะว่าเขาดูแบบว่ามีความตลกแล้วก็มีความจริงจังในการทำงานเนี่ยค่ะ
ค่ะก็ส่วนตัวจริงๆก็ไม่ได้ติดตามอะไรมากค่ะแต่ว่าก็สนใจเรื่องการเมืองเป็นพิเศษ ค่ะก็มุมมองหนูก็ส่วนมากก็ต้องเป็นนโยบายมาก่อนอย่างแรกอะค่ะว่าเขามีนโยบายอะไรบ้างที่จะสามารถพัฒนาในกรุงเทพแล้วก็ที่มันจะส่งผลดีกับตัวเราค่ะสถานการณ์ตอนนี้ก็ทุกอย่างมันก็ย่ำแย่ลงก็ถ้าเกิดว่าสามารถมีหลายนโยบายที่สามารถช่วยเหลือได้จริงๆแล้วก็สามารถทำได้จริง ที่แบบว่าดีมากๆอะไรอย่างนี้ก็ก็น่าสนใจค่ะสำหรับเด็กรุ่นใหม่นะคะก็มีส่วนผลักดันในการพัฒนามากๆเพราะว่าเราก็เป็นกระบอกเสียงให้กับหลายๆคนนะคะแล้วก็ด้วยความที่มีความคิดใหม่ๆทางการเมืองหรือว่าอะไรต่างๆที่มาจากต่างประเทศหรืออะไรที่มันสามารถทำให้แบบว่าพัฒนาประเทศได้มันก็ยิ่งทำให้ ประเทศเราพัฒนามากขึ้นค่ะ
เห็นใน Twitter เยอะค่อนข้างเยอะค่ะ แล้วก็ตามป้ายโฆษณาของแต่ละเบอร์ค่ะ
จะเลือกผู้ว่ากรุงเทพมหานครจากจุดยืนทางการเมืองหรือนโยบายเพื่อคนกรุงเทพ
เอ่อเรื่องนโยบายค่ะ แบบว่าอย่างเช่นแบบ นโยบายแบบว่า ของคุณชัชชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่เห็นบ่อยๆค่ะ
เน้นตรงไหนไหมอยากจะให้ทางเขาปรับปรุงอะไร
อ่า อย่างเช่นแบบว่าที่เห็นก็คือแบบรถเมล์อะค่ะ ที่แบบว่าค่อนข้างแบบ เก่าแล้วอะไรเงี้ยแบบคนแบบจะมีใหม่บ้างอะไรเงี้ยก็ทางเท้าอะไรเงี้ยค่ะ ควรพัฒนาแก้ไขอะไรเงี้ยค่ะคิดว่าเอ่อคนรุ่นใหม่ก็น่าจะแบบ เลือกคนที่แบบว่าคู่ควรมาแบบเพื่อแบบ พัฒนากรุงเทพให้ดีขึ้นนะคะ
ชื่นชอบผู้สมัครคนไหนมากที่สุดและเพราะอะไรคะ
เอ่อชื่นชอบคุณชัชชาติค่ะ เพราะว่าแบบว่าเขาค่อนข้างมีความคิดแบบว่า เอ่อหัวใหม่สมัยใหม่อะค่ะ แบบ เขาฟังแบบเยาวชนรุ่นใหม่อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็พร้อมที่จะพัฒนากรุงเทพด้วยค่ะ
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube Matichon TV โดยการสแกน คิว อาร์ Code ด้วยนะครับ